โชว์รูมMy Living ในช่วง Sourcing นะครับเราจะพาคุณมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกันครับนะครับ
ใช่ค่ะ
และอย่างแรกนะครับที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะครับก็คือโครงการใหม่นะครับของ
ค่ะ
Noble นะครับชื่อโครงการ Real by Noble นะครับตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะนะครับพูดถึงถนนนี้เนี่ยเกรซนึกถึงอะไร
อ๋อนึกถึงนี่เลยค่ะศูนย์ราชการนะคะ Impact เมืองทองธานีค่ะพี่ตุ้ม
ใช่แล้วครับสะดวกสบายด้วยถนน8เลนนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถนึกถึงภาพของคนที่อยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามมาจากฝั่งกรุงเทพได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับชายหนุ่มนะครับที่ชอบความสงบนะครับโอ้โห
ค่ะ
Real by Noble เนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามีพื้นที่ส่วนกลางถึง 4,000 ตารางเมตรนะครับและล็อบบี้ก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับกว่า 500 ตารางเมตรครับขณะเดียวกันเนี่ย facility นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของสระว่ายน้ำที่เป็น Infinity Edge Pool นะครับหรือว่าลักษณะของฟิตเนสนะครับเป็น Panoramic View Fitness นะครับซึ่งจะทำให้เราเห็นวิวเนี่ยกว้างขวางเวลาออกกำลังกายครับ
ว้าว ค่ะ โอ้โหงั้นต้องให้น้องแป้งพาไปชมกันแล้วล่ะค่ะว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้น้องแป้งจะพาไปชมห้องเดี่ยวค่ะให้อารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวมากเลยนะคะเพราะว่าแยกห้องนอนห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ
ครับ ครับไปติดตามน้องแป้งดูนะครับว่ารายละเอียดของโครงการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
การจัดประโยชน์ใช้สอยของห้องนี้ครับเรียกได้ว่าจัดได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับโดยมีการแยกในส่วน
ค่ะ
service ออกจากส่วนพักผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารนะครับการซักรีดเนี่ยที่แยกออกจากส่วนพักผ่อนก็คือว่าเราเนี่ยพักผ่อนได้โดยไม่มีส่วนนี้มาทำให้เรารู้สึกว่ามีการกระทบกระเทือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และห้องที่นี่นะครับเกรซจะมีลักษณะของการเปิดช่องแสงเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะครับตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรซก็จะสามารถมองวิวได้กว้างกว่านะครับแล้วก็จะเห็นวิวในยามค่ำคืนของถนนแจ้งวัฒนะได้อย่างสวยงามเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถเข้าไปที่ www.noblehome.com ค่ะ
เราไป sourcing กันต่อดีกว่านะเกรซนะ
ค่ะ
เรามาที่ถนนทองหล่อใกล้ๆของเรานี่เอง
ค่ะ แหมเหมือนไปช้อปปิ้งเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับเฟอร์นิเจอร์ที่พี่ตุ้มจะพาไปแนะนำนะครับอยู่ที่ Euro Creation นะครับเรามาดูเนี่ยคอลเลกชัน
อืม
Christopher Guy นะครับที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับคอลเลกชันนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมากนะครับเนื่องจากว่าเป็น
ค่ะ
Luxury Brand นะครับคือเป็นแบรนด์ที่หรูหราอันนึงเลยนะครับแฟนๆที่ชอบ
ค่ะ
Christopher Guy เนี่ยก็มักจะรู้เลยนะครับว่าเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะหลายๆอย่างนะครับ
นั่นคือ
โดยเฉพาะ Criss Cut นะครับคือตัวนี้จดลิขสิทธิ์เลยก็คือว่าการทำ
ค่ะ
texture บนผิวของวัสดุให้มันมีลายลักษณะของเป็นลายล่องลึกลงไปซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะเหมือนใบไม้เลยนะคะ
นะครับ เหมือนใบไม้นะครับแล้วก็คอลเลกชันล่าสุดนะครับที่เราอยากจะพาไปดูก็คือ
ค่ะอืม
Mademoiselle นั่นเองคอลเลกชันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปเห็นเนี่ยก็จะบอกว่าเก้าอี้เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าขาเนี่ยมีสี่ขาเหมือนกันแต่ขาหลังเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับแล้วก็มีชุดที่เข้าชุดกันไม่ว่าจะเป็นโซฟาเอยโคมไฟเอยนะครับซึ่งเราสามารถเลือกมาตกแต่งบ้านให้มีลักษณะของเอกลักษณ์เฉพาะแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีสตูลเก๋ๆนะครับเป็นลักษณะของขาไขว้แต่เป็นขา X นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เก๋ๆเอามา
ค่ะ ค่ะ
matching กันเพื่อให้เกิดความหรูหราได้เช่นกันครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Showroom My Living ได้นะคะที่แอปพลิเคชันนะคะแอป True Vision Anywhere ค่ะ
และสำหรับแฟนๆรายการนะครับที่ต้องการเจาะลึกข้อมูลต่างๆที่เรานำมาคุยกันนะครับก็สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Showroom My Living ได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำที่สวยนะครับ RCD Life Decor Design Center ครับอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับ
ค่ะและยังมีอีก2สาขาใหม่นะคะอยู่ที่ CDC นะคะอาคาร F นะคะชั้น2ค่ะ และยังมีที่จังหวัดภูเก็ตนะคะถนนเฉลิมพระเกียรติร 9ค่ะ
ร 9ใช่นะครับสะดวกที่ไหนคุณผู้ชมก็สามารถแวะชมได้ที่นั่นนะครับและก่อนจากการวันนี้นะครับผมมีภาพกิจกรรมดีๆนะครับเตก้า Cook with Love มาฝากกันนะครับและสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วเราตีเสร็จแล้วใส่เกลือพริกไทยก็ได้นะแต่ว่าเกลือมันจะไม่ละลายกับน้ำมันละลายช้ามากเราผสมกันในนี้ดีกว่า